ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yes I KORN สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วในคลิปนี้เราจะพาไปดูการต่อสู้ในศึกด่วนเทพชนเทพกันนะครับ หลังจากที่ตัวละครทัตสึมากิระดับ UR เข้ามานั้น meta ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการต่อสู้สุดมันในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมทุกคน และเราก็ไปลุยกันเลย ศึกชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างคุณไฮแลนด์และคุณดราคริสถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยทางฝั่งคุณไฮแลนด์นั้นก็จะใช้ตัวละครแฟลตประกายแสงตัว buff ความเร็วที่เหนือกว่าแสงซูเปอร์ดาร์กชายตัวละครที่มีโล่ที่หนาและสะท้อน damage เมทัลไนท์ตัวละครที่ยังติด meta และสุดป่วนในทีมตอนนี้พูรีพริซันเนอร์จากแดน 7 ทัตสึมากิตัวที่มีพลังอันมหาศาล และ core skill ที่เปลี่ยนไปเกริวกันชุบ แล้วเราไปดูตัวละครทางฝั่ง d r a c r i s กันบ้าง ตัวละครตัวแรก Super Dark Shine ตัวที่มีโล่ที่หนาและสะท้อน damage Tank Top Master หัวหน้าใหญ่จากแก๊งที่มีการสะท้อน damage เหมือนกันเมทัลไนท์ตัวละครที่มีการ stun สุดป่วน Phoenix Man ตัวที่มา support ให้กับทีมกลับมาติด meta อีกครั้งทัตสึมากิตัวละครที่มีพลังจิตสุดโหดและเกริวแกนชุบ core ที่กลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งมาแทน core ของอัศวินจักรกลและการต่อสู้ใน meta ที่ใหม่แบบนี้ มันจะมีอะไรที่ดุเดือดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย Let's go และตอนนี้ก็เข้าสนามต่อสู้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือนั้นจะเป็นฝั่งสีฟ้าและฝั่งขวามือจะเป็นฝั่งสีแดงนะครับทุกคน และตอนนี้แฟลตประกายแสงทางฝั่งซ้ายมือของเรานั้นก็ได้เปิดมาก่อนนะครับด้วย damage เท่าไรไม่รู้แต่ damage โคตรแรงนะครับและตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากิตัวนี้ระเบิด damage ไป 48 ล้าน และตามมาด้วยตัวละครฟูบุกินะครับเพื่อระเบิด damage และสนามพลังไปอีกด้วยนะครับทำให้ทีมขวามือของเรานั้นติดโลเมยอท้อถึง 5 ตัวกันเลยนะครับทุกคนและแฟลตตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วย passive นั่นเองนะครับตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายนะครับ damage 18 ล้านนะครับผมทุกคนแล้วทัตสึมากิอาวุธเฉพาะ 3 ดาวตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปเหมือนกันนะครับผมตามมาด้วยตัวละครสุดป่วนอย่างเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ระเบิดขีปนาวุธไปนะครับด้วย damage 1 ล้านเท่านั้นแล้วก็ได้ stun 4ตัวละครตามมาด้วยตัวละครผู้ริพริซันเนอร์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับผมในแถวบนตัวนี้ และเมทัลในฝั่งขวามือของเราก็ได้ทำการโจมตีมาเหมือนกันนะครับด้วย damage 3 ล้านแล้วก็ทำการ stun 2ตัวละครทางฝั่งซ้ายมือตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากิอาวุธเฉพาะ 3 ดาวเช่นกันนะครับผมตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายที่มีการหักหลังนะครับผมโจมตีไปที่ทีมตัวเองนะครับกระหน่ำสีแดงจากเกริวกันชุบต่อเลยนะครับผมทางฝั่งซ้ายมือและทัตสึมากิตัวนี้ก็ได้ทำการ ulti ไปนะครับด้วย damage 19 ล้านทางฝั่งขวามือและระเบิดสนามพลังจากฟูบุกินะครับผมซึ่ง damage ที่มันทำได้ก็คือ 6 ล้านเท่านั้นนะฮะถึงตาของตัวละครผู้ริบริซันเนอร์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปที่ตัวละครเมทัลไนท์ตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากิตัวนี้นะครับผมระเบิดพลังไป 3 ล้านเท่านั้น ตามมาด้วยตัวละครฟูบุกินะครับผมเพื่อทำการโจมตีไประเบิดสนามพลังนะครับผม 11 ล้านไปนะครับผมทำให้ฝ่ายขวามือของเรานั้นติดโลเมยอท้อทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็ปิดด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผมโจมตีไปในรอบนี้ damage 148 ล้านใช่ไหมทุกคนดูไม่ผิดใช่ไหม damage โคตรแรงมากเลยนะครับแล้วก็ตามต่อมาด้วยตัวละครทัตสึมากิทางฝั่งขวามือก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับและตามมาด้วยตัวละครฟูบุกินะครับเพื่อระเบิดสนามพลังตรงนี้ไปนะครับซูเปอร์ดาร์กชัยทางฝั่งขวามือก็ได้ทำการโจมตีไปเหมือนกันนะครับด้วย ulti ในครั้งนี้ด้วย damage 14 ล้านนะครับตามมาด้วยตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์ไปต่อนะครับ1ล้านเท่านั้นแต่เมทัลไนท์ตัวนี้ทางฝั่งซ้ายมือก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งด้วย damage 45 ล้านนะครับทำให้ฝั่งขวามือนั้นโดน stun ถึง 4 ตัวละครกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ซ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะครับด้วย damage 193 ล้านเลยนะครับ damage ตัวละครตัวนี้โคตรแรงมากเลยนะครับแล้วการต่อสู้ในสนามรบตรงนี้ก็เข้า turn ที่ 2 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครประกายแสงตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วย damage 14 ล้าน ตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากินะครับผมเพื่อสร้างสนามพลังตรงนี้ไป และฟูบุกิก็ไปทำการเก็บสนามพลังตรงนี้ แล้วก็ระเบิดสนามพลังไปทันทีเลยนะครับทุกคนและ passive rune ตรงนี้ก็ได้ทำงานทันทีนะครับเปิดมาด้วยตัวละครแฟนประกายแสงโจมตีไปก่อน แล้วก็ตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชัยตัวนี้โจมตีไปด้วย damage 2 ล้านหรือว่า 23 ล้านดูไม่ทันนะครับผมทัตสึมากิตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปแล้วก็ฝากสนามพลังไปทันทีนะครับเมทัลในตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปเหมือนกันปล่อยขีปนาวุธโจมตีไป แล้วก็ได้ทำการ stun ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วนะครับภูริพริซันเนอร์จากแดน 7 ก็ได้ทำการโจมตีไปที่ซูเปอร์ดาร์กชัยนะครับทุกคนทัตสึมากิทางฝั่งขวามือก็ได้ทำการโจมตีไปเหมือนกันนะครับผมในรอบนี้โจมตีไปก็โจมตีกลับนะครับผมไม่โกงและทางฝั่งซ้ายมือแฟลกใกล้แสงตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งด้วย damage 2 ล้านเท่านั้นตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชัยตัวนี้อาวุธเฉพาะ3ดาวโจมตีไป 95 ล้านนะครับและตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากิตัวนี้สร้างสนามพลังไปนะครับตามมาด้วยตัวละครเมทัลไนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ภูริพริซันเนอร์อบกอดไปที่ตัวละครฟีนิกซ์แมนนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ถึงตาของตัวละครระดับ UR แล้วนะครับผมโจมตีไปซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มาเปลี่ยน meta คอเลยนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้มาปุ๊บ meta คอนั้นก็ได้เปลี่ยนทันทีเลยนะครับผม จากคออัศวินจักรกลกลายมาเป็นคอเกรูกันชุบทันทีเลยนะครับ และตอนนี้ก็จะถึงตาของตัวละครฝั่งซ้ายมือนะครับด้วยตัวละครภูริพริซันเนอร์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปที่ตัวละครเมทัลไนท์และตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากิและฟูบุกิซ้ำไปต่อเลยนะครับทุกคนในรอบนี้ แล้วก็ยังไม่จบเท่านี้นะครับตัวละครซูเปอร์ดักชายทางฝั่งซ้ายมือนั้นก็ได้ทำการโจมตีไปด้วย damage 200 กว่าล้าน damage โคตรโหดมากเลยนะฮะและทางฝั่งขวามือของเรานั้นก็ได้เปิดมาด้วยตัวละครทัตสึมากินะครับด้วย damage 80 ล้านนะครับผมและฟูบุกิตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปเพื่อระเบิด damage แค่ 10 ล้านเท่านั้นนะครับผมตัวละครทัตสึมากิตัวนี้มาเปลี่ยน meta คอแต่การโจมตีของมันก็ไม่ค่อยรุนแรงนะครับแต่การโจมตีของมันนั้นสุดป่วนมากๆเลยนะครับทุกคนซูเปอร์ดักชายทางฝั่งขวามือนั้นก็ได้ทำการโจมตีไปตามมาด้วยตัวละครแทงท็อปมาสเตอร์นะครับผมทุกคนและเมทัลในฝั่งซ้ายมือนั้นก็ไม่ยอมนะครับก็ปล่อยขีปนาวุธไปอีกครั้งหนึ่งด้วย damage 48 ล้าน แล้วก็ได้ปล่อยขีปนาวุธมาอีกรอบนะครับสำหรับตัวละครเมทัลไนท์ตัวนี้นะครับและตอนนี้กระหน่ำสีแดงจากเกรุกันชุบต่อเลยนะครับและฟินิกซ์แมนตัวนี้ก็ได้ลุกขึ้นมาโจมตีธรรมดาไปที่ตัวละครเกริวกันชุบนะฮะทุกคนต่อด้วยแทงท็อปมาสเตอร์ตัวนี้โจมตีไป damage เบามากๆเลยนะครับและตอนนี้ก็ได้เข้า turn ที่ 3 แล้วนะครับทุกคนการต่อสู้ในครั้งนี้จะจบอยู่ใน turn ที่เท่าไหร่นะครับแต่ตัวละครแฟลตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับตามด้วยตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายด้วย damage 91 ล้าน damage โคตรแรงและทัศมกิตัวนี้ก็ได้ทำการซ้ำเติมไปนะครับ 28 ล้าน ถึงตาของตัวละครเมทัลไนท์ปล่อยขีปนาวุธมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ตัวละครเมทัลไนท์ก็กลับมาอยู่ในตู้สุ่มกาชานะครับใครที่อยากได้ตัวละครตัวนี้ก็สามารถไปสุ่มหาได้นะครับทุกคนและแฟลตตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับผมทุกคนตามมาโดยตัวละครทัศมกิตัวนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย damage 21 ล้านเท่านั้นและฟูบุกิตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปเพื่อระเบิด damage สนามพลัง 13 ล้านนะครับแฟลตตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและตอนนี้ทางฝั่งขวามือนั้นจะทนรับ damage ไหวใน turn ที่เท่าไหร่นะครับซูเปอร์ดักชัยก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับทำให้ฝ่ายขวามือของเรานั้นติดโล่ไม่ย่อท้อของคอเกรุกันชุบถึง 3 ตัวเลยนะครับทุกคนและเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ได้ทำการปล่อยขีปนาวุธมาอีกครั้งหนึ่งด้วย damage 900,000 เท่านั้นนะฮะและพูริพริซันเดอร์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปที่ตัวละครทัศมากิและแทงท็อปมาสเตอร์ทางฝั่งขวามือก็ได้ทำการโจมตีไปเหมือนกันนะครับผมแต่ซูเปอร์ดักชัยทางฝั่งซ้ายมือก็ได้ทำการสวนมาอีกครั้งทัศมากิตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและก็สร้างสนามพลังไปตามมาโดยตัวละครฟูบุกิตัวนี้โจมตีไปนะครับผมเพื่อระเบิดสนามพลังไปนะครับผม7ล้านและทางฝั่งขวามือนั้นก็ไม่ยอมนะครับส่งตัวละครทัศมากิตัวนี้ได้ทำการโจมตีไปด้วย damage 9ล้านนะครับผมภูริพริซันเดอร์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปที่ตัวละครเมทัลไนท์นะครับผมแล้วก็ได้ทำการ stun ตัวละครเมทัลไนท์ไปที่เรียบร้อยทัศมากิตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปอีกครั้งหนึ่งตามมาด้วยตัวละครฟูบุกินะครับผมในครั้งนี้การโจมตีมันต่อเนื่องมากๆเลยนะครับและก็ถึงตาของตัวละครซูเปอร์ดักชัยตัวนี้โจมตีไปในรอบนี้ด้วย damage 16 ล้านนะครับผมถึงจะติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่แต่การโจมตีของมันก็ยังเข้าอยู่นะครับและเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีธรรมดาไปนะฮะไปที่ตัวละครซูเปอร์ดักชัยและซูเปอร์ดักชัยทางฝั่งขวามือตัวนี้ก็ได้ทำการสวนไปนะครับผมและเมทัลไนท์ตัวนี้เมื่อสวนแล้วก็ไม่ยอมนะครับก็ปล่อยขีปนาวุธไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและทางฝั่งขวามือตอนนี้ก็เหลือแค่2ตัวละครเท่านั้นนะครับผมตัวละครฟูบุกิตัวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะฮะแล้วตอนนี้ก็ได้เข้า turn ที่4ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแฟลตประกายแสงตัวนี้ก็ได้ทำการ buff ความเร็วมาอีกเช่นเคยนะครับผมตามมาด้วยตัวละครทัศมากิตัวนี้ 25 ล้าน และก็ต่อด้วยตัวละครฟูบุกินะครับผมด้วย damage 6 ล้านเท่านั้นอาซีปรูนก็ได้ทำงานนะครับเปิดมาด้วยตัวละครแฟลตประกายแสงมาอีกครั้งหนึ่งการโจมตีโคตรเบามากๆเลยนะครับผมตามมาด้วยตัวละครซูเปอร์ดักชัยตัวนี้โจมตีไปนะครับไปที่ตัวละครซูเปอร์ดักชัยและตามมาด้วยตัวละครทัศมากิอีกครั้งเพื่อสร้างสนามพลังไปนะครับผมตามมาด้วยตัวละครเมทัลไนท์มาอีกรอบหนึ่งนะครับผมปล่อยขีปนาวุธตัวละครตัวนี้อาจจะอยู่ใน meta ได้ถึงในเดือนหรือว่า 2 เดือนข้างหน้านะครับผมถ้าหากตัวละคร G4 เข้ามานั้นตัวละครเมทัลในตัวนี้ก็อาจจะตก meta ไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้การโจมตีของมันก็สุดมันสุดเดือดมากๆเลยนะครับทำให้ตัวละครทางฝั่งขวามือนั้นก็เหลือแค่ 2 ตัวละครเท่านั้นแต่ตอนนี้ซูเปอร์ดักทางฝั่งซ้ายมือนั้นก็ได้ทำการโจมตีไปอีกรอบนะครับผมไปที่ตัวละครเมทัลไนท์แล้วก็พูริพริซันเนอร์ก็ได้โอบกอดไปที่ตัวละครเมทัลไนท์อีกครั้งหนึ่งตามมาด้วยตัวละครทัศมากิตัวนี้ โจมตีไปนะผมเป็นการไล่โจมตีสามารถเก็บตัวละครเมทัลไนท์ทางฝั่งขวามือได้ไปที่เรียบร้อยนะครับและตอนนี้ทางฝั่งขวามือนั้นก็เหลือแค่ตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายแค่ตัวเดียวเท่านั้นแถมตัวละครตัวนี้โดน stun อยู่อีกด้วยนะครับตัวละครเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ไม่ยอมนะครับก็ได้ทำการโจมตีไปเพื่อ stun มาอีกรอบหนึ่งนะครับซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้จะทนรับ damage ไหวหรือไม่นะครับเรามาดูกันตรงนี้และแล้วตอนนี้ก็ได้เข้า turn ที่ 5 แล้วนะครับทุกคนการโจมตีของตัวละครแฟลชประกายแสงก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้ได้ซ้ำเติมจากตัวละครทัตสึมากินะครับผมและฟูบุกินะครับตอนนี้ ตัวละครซูเปอร์ดาร์กชัยตัวนี้ก็ติดโล่ไม่ย่อท้อแถมติดการใบ้อีกด้วยนะครับการโจมตีของตัวละครตัวนี้ไม่สามารถที่จะออก skill ได้เลยนะครับผมเป็นกระสอบทรายดีๆให้กับตัวละครทางฝั่งซ้ายมือแบบดีๆเลยนะครับ และเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปเพื่อ stun อีกแล้วนะครับผมถึงมันจะโดน stun แล้วก็โดน stun อีกนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้และพูริพริสเนอร์ก็ได้ทำการโอบกอดเลยครับผมไปที่ตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายตามมาด้วยตัวละครทัตสึมากินะครับการโจมตีของมันก็เบาลงนะครับเพราะว่าตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้ติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่นะครับทุกคนพูริพริสเนอร์ตัวนี้ก็ได้ทำการโอบกอดมอบความรักให้กับตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายอีกครั้งหนึ่งตามมาด้วยการไล่โจมตีของตัวละครทัตสึมากิและฟูบุกิไปต่อนะครับและตัวละครตัวนี้ก็ยังติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่นะครับทุกคนและซูเปอร์ดาร์กชายฝั่งซ้ายมือตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปด้วย damage 48 ล้านนะครับผมถึงจะติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่แต่ damage ของมันก็โคตรแรงมากๆเลยนะครับและเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปด้วย damage 6 ล้านหรือว่า 69 น่าจะ 6 ล้านนะครับทุกคนแต่การกระหน่ำสีแดงจากเกมการชุบในครั้งนี้จะ buff damage ให้กับทีมนะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัวละครแฟลชประกายแสงใน turn ที่ 6 นะครับซึ่งตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายทางฝั่งขวามือตัวนี้ยังรับ damage และก็อึดมากๆเลยนะครับส่วนตัวละครตัวนี้ฟูบุกิก็ได้ไล่โจมตีไปตามมาด้วยตัวละครแฟลชประกายแสงเพื่อ buff ความเร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจาก passive และซูเปอร์ดาร์กชายตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไป ก็ยังไม่สามารถเก็บตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายทางฝั่งขวามือได้เลยนะครับแล้วเมทัลไนท์ตัวนี้ก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับแต่การโจมตีของมันนั้นก็ไม่มีการ stun แล้วนะครับทุกคนตามมาด้วยตัวละครพูริพริสเนอร์โจมตีไปเพื่อมอบความรักให้กับตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายแต่ก็ติดโล่ไม่ย่อท้อของคอเคโรกันชุบอยู่ตามมาด้วยทัตสึมากิและฟูบุกิไปต่อเลยนะครับระเบิดสนามพลังไป โอเคก็ยังไม่สามารถเก็บได้นะครับแต่ในรอบนี้จะทนรับ damage ไหวหรือไม่สำหรับตัวละครซูเปอร์ดาร์กชายทางฝั่งขวามือนะครับทัตสึมากิตัวนี้ทำการโจมตีไปอีกรอบด้วย damage 14 ล้านและก็สร้างสนามพลังฟูบุกิก็ได้ทำการโจมตีไประเบิดแล้วก็เก็บงานไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้บอกเลยว่าโคตรโหดสุดยอดมากเลยนะครับพลังของมันจะแตกต่างขนาดไหนแต่การต่อกรของมันบอกเลยว่าโคตรมันมากๆเลยนะครับแล้วการมาของตัวละครทัตสึมากิในครั้งนี้ทำให้การต่อสู้ในศึกดวลเทพชนเทพนั้นก็ต้องเปลี่ยนคอกลายเป็นคอของเกรุกันชุบแล้วนะครับทุกคนโอเคแล้วแชมป์ในสัปดาห์นี้ก็จะตกเป็นทางฝั่งของคุณไฮแลนด์กันอีกแล้วนะครับทุกคนในสัปดาห์หน้าใครจะเป็นแชมป์เดี๋ยวเราจะมารีวิวและมาพากย์กันอีกครั้งนะครับโอเคและในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย